ท่วมบ้านอีกแล้ว หมดเลย ไปทำงานไม่มีคนอยู่บ้าน น้ำเข้ารูตู้ซักผ้า อยู่ในบ้านก็เข้าด้วย มาไม่ทัน พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยหมด ดูตู้ซักผ้า ดู ข้างในบ้าน ที่นอน โอ้โห จะทำยังไงดี ตาย ไม่เหลือ มาไม่ทัน พับดนก็เพิ่งจะเอาขึ้น แช่น้ำอยู่ แต่ฝนตกแต่บ่าย 2 พุ้น ค่ะ อันนี้ตู้เย็น พี่น้อง ตาย สภาพ หมดเรียบร้อย เอ้ย จ้อย ลืมข้าวด้วยนี่ อ้าว <laughs> เกือบบ่มีข้าวกิน ไปใส่แล้วข้าวอันนั้น โอ๊ย ขออภัยพี่น้องเลย ข้าว ข้าว อะไรก็เอาข้าวไว้ก่อน โอ้ย ข้าวไว้ก่อน
แม่คะ หนูไปดู
อันนี้กระมวลเด้อ
แม่คะ
เออ เออ
หนูไปข้างนอกมาแล้ว
ดูเรียบร้อย พี่น้องจ๋า อันนี้บ่จักหยังเลยนี่ มีแต่ม่วน บ่ฮู้ว่าของเสียหาย เสียหายหลายอย่าง ท่วมตอนนี้ท่วม ท่วมบ่มีคนอยู่บ้าน ท่วมตอนนั้นยังว่าเฮาอยู่บ้าน พอดปิดประตูไว้ก่อนลูก ของจะออก ปิดประตูไว้ก่อนเร็วๆ ปิดประตูไว้ก่อนลูก ดูพี่น้องจ้ะ แรงมากเลยนะ ขึ้น ผู้ที่เพียงอันนั้นเขาเลย ฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้ามาในบ้าน น้ำมันลึก อยู่ในบ้าน เดี๋ยวแม่จะใส่กุญแจไว้แล้ว เดี๋ยวหนูออกไป ดู
แม่จะไปทำงานมาเนี่ย
รถก็จอดไว้อยู่ข้างนอก เข้ามาไม่ได้